สนับสนุนรายการโดย อาจารย์โอคนสื่อกรรมสัมผัสวิญญาณ สนใจติดต่อ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ เฟซบุ๊ก กรรม ติ๊กต็อก คนสื่อกรรม ยูทูบ คนสื่อกรรม
พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน <laughs> คุณโจ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เนตร
ครับผม
เสียงดังเสียงรถดังนิดนึงนะพี่อยู่ระหว่างกลางทางครับ
โอ้โห จอดในที่ปลอดภัยไหมคุณโจ๊ก
อ๋อไม่มีปัญหาพี่ใกล้ๆวัดได้อยู่
โอ้โห
วัดบุญรอดจากพระโขนง
ใกล้ๆวัดด้วยนะ
ฮะ
<laughs> เอาเอาเป็นการไม่ไม่รบกวนกันมากไป เออถือว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่าได้พี่เล่าได้ครับ
เนาะเนาะวันนี้ลูกค้าเยอะไหมคุณโจ๊ก
ครับผม พอได้อยู่ครับผมวิ่งมาตั้งแต่ตอนหัวค่ำฮะ
อือหือ
ได้เรื่อยๆอยู่ครับ
เอ่อวิ่งอะไรแบบนี้มานานยังคุณโจ๊ก
ผมวิ่งมาสามผมมาวิ่งก่อนหน้านี้วิ่งมาเมื่อเมื่อตอนที่ไอ แอปส้มแอปเขียวมารวมกัน แล้วก็จนมันจนมันแยกออกมาแล้วก็มาเป็นอ๋อเอ่ยชื่อได้ใช่ไหมพี่
อ๋อ เออได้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 ไม่ได้มีอะไร
จนมาไอ้ Lalamove กับ ไลน์แมนมันรวมกันที่ผมวิ่งตอนนั้นนะก่อนจะไปทำงานประจำแล้วก็หยุดวิ่งไปตอนนั้นก็เจออยู่เจออยู่แถวพระรามสองเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเล่าให้ฟัง
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เมื่อเมื่อเมื่อสักเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดปีก่อนเจอแถวแถวพระรามสองเดี๋ยวเล่าให้ฟังทีหลังแต่ตอนเนี้ย
<laughs> อืม เล
ผมมาวิ่ง Grab ตอนนี้วิ่งได้มาสามปีแล้วฮะแล้วก็ทำงานประจำวิ่งวิ่งงานประจำทำงานประจำตอนกลางวันแล้วก็
โอ้โห ขยันมากเลยอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้ออกจากงานประจำนะฮะทำงานวิ่ง
อ๋อ
Grab อย่างเดียวครับ
อ๋อ แล้วแล้วเออวิ่งยันเช้าเลย เขาเขา
บางคืนครับพี่บางคืน
เหรอ
บางคืนก็ยันเช้าแต่ส่วนใหญ่จะเช้าฮะ
เออ
ส่วนใหญ่ก็จะประมาณหกโมงเช้าตีห้าตีสี่เนี่ยทุกวันฮะ
อื้อหือไกลสุดไกลสุดเลยเคยไปที่ไหนอ่ะโอ้โหเสียงรถ
ไกลสุดเอ่อพระรามสองครับพระรามสองแล้วก็มันก็ไปทั่วไป เอ่อหนองจอกก็ไป ออกออกตรงแถวๆเอ่อนนทบุรีแถวๆวัดสะพานสูงก็ไปถึงฮะ
อ๋อ
ไปทั่วครับผมเพราะผมไม่ได้ไม่ได้วิ่งเป็นไม่ได้วิ่งเป็นไม่ได้ไม่ได้กดวิ่งเป็นแค่ area ฮะผมจะวิ่งผมล่องผมไปเรื่อยนะครับงานรับไปเรื่อยตรงไหนมีอะไรแปลกๆก็ถ่ายเล่นสนุกสนุก
โอ้ นั่นไง มันต้องเป็นคนไม่กลัวนะแต่จะไปวิ่งอย่างเงี้ยเออ
กลัวพี่ กลัวนิดหน่อยฮะแต่ไม่ได้กลัวมาก
<laughs> เออบางคนสามสี่ทุ่มเขาก็เขาก็เข้าบ้านแล้วเออแต่เรานี่ยันเช้าเนี่ย
มันก็เกรงๆบ้าง ฮะ
เออเอาเอาแต่ว่าเรื่องที่จะเล่าให้กันฟังเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่มันผ่านมาหลายปีแล้วถูกป่ะ
ได้ได้ใช่ครับผมประมาณ
ซึ่ง เออ
แปดเก้าปีได้แล้วฮะ
โอ้โอ้โอ้อ่ะโอเคคุณโจ๊กเล่าเลยเรื่องราวเป็นไงเชิญเลยครับ
ย้อนกลับไปเมื่อแปดเก้าปีที่แล้วผมรู้จักกับผู้หญิงท่านหนึ่งนะฮะไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเรียกว่าคุณนั่นแหละ ผมก็รู้จักกันแล้วก็ คบกันพักหนึ่ง จนเขามากรุงเทพมาเที่ยวกรุงเทพ
อืม
เราก็ มาเที่ยวหามาเที่ยวหาอะไรก็โทรโทรตามผมนั่นแหละโทรตามไปนั่งกินข้าวกินอะไรกัน พอกินข้าวกินอะไรเสร็จ เราก็เสียงเสียงได้ยินชัดนะฮะ
อืมอืมครับแต่มีเสียงมีเสียงรถข้างๆดังมากเลย
พอกินข้าว ใช่ฮะมันเป็นรถรถสิบล้อฮะ
อ๋อเหรอโอเคโอเคโอเคต่อเลยฮะ
ครับผม ก็มันเป็นพอ พอไปพอเราเจอที่กรุงเทพอะเราก็เราก็กินข้าวกันแล้วก็ไปจบกันที่ ห้องพักรายวัน
อืม
วันนั้นน่ะ มันก็มีกิจกรรมอะไรก็อย่างเงี้ยอย่างว่าตามภาษาผู้ชายฮะแต่ระหว่างนั้นน่ะ
อืม ครับ
ว่าตอนสมัยนั้นผมยังกินเหล้าอยู่ เมื่อสักแปดแปดเก้าปีที่แล้วเนี่ยผมยังกินเหล้าอยู่แต่ผมก็ไม่ได้กินแบบเมาอะไรขนาดนั้น
อืม ครับ
เราก็ นั่งมองเขา เขาเหมือนคนหายใจไม่อิ่มอ่ะพี่เนตร
หมายถึงว่าเราอ่าพา
ตัวเขาโยนตัวเขาโยนจากพื้นจาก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 เตียง
พา พาผู้หญิงคนนี้ไปไปนอนด้วยกันหลังจากเสร็จกิจเรียบร้อยเราก็
ใช่ใช่ฮะ อ่าใช่ใช่ฮะ
นั่งแล้วก็มองผู้หญิงคนนี้
นั่งแล้วก็นั่งนั่งนั่งใช่มันก็นั่งคือเราก็นั่งมองเขาหลับไปแล้วเขาเมาก็ก็หลับไปเราก็เราก็ตึงๆแต่เราก็ยังมีสติอยู่ฮะ เราก็นั่งสูบสูบบุหรี่สูบยาไปสูบบุหรี่ไม่ดีฮะแต่ว่านั่งสูบบุหรี่ไป
อืม
<laughs> บอกไว้ก่อน คือระหว่างที่เรานั่งเราก็งงกับงงกับการการที่เขามีอาการแบบ เขาหายใจ เขาหายใจแบบนี้พี่เน่เขาแบบ หายใจไงฮะเหมือนแบบเหมือนคนหายใจเหมือนจะเหมือนเหมือนสำลักเหมือนจะเหมือนไม่มีอากาศหายใจฮะและตัวเขาจะแบบแอ่นขึ้นจากจากที่นอนนะครับพี่
อืม อืมอืม อืม
แอ่นขึ้นแบบแต่ไม่ใช่แบบตัวลอยในหนังผีไม่ใช่ขนาดนั้นนะฮะ
ครับ
แอ่นขึ้นแบบตัวแบบ เอาหมอนสองชั้นรองหัวแล้วก็เขาก็ยังแบบ เนี่ยผมแบบ หายใจนั้นผมก็ตกใจจะตายแกกูไปว่าเนี่ยเรานึกในใจเนาะ จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือก็ไม่มีอะไรก็จนจนจนเช้าก็ เราก็ไม่ได้ถามอะไรเขา
อ่า
ก็เก็บความสงสัยนั่นก็ก็เก็บความสงสัยก็ผ่านจนผ่านไป จนมามีช่วงวันประมาณลอยกระทง
อืม
เอ่อคุณผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนกำแพงเพชร
ครับ
เขาก็ ผมก็บอกว่าเนี่ย ผม หยุดนะเดี๋ยวผมไปเที่ยวหา
อืม
เขาบอกมาเลยมาเลยคุณมาเลยเดี๋ยวรออยู่ที่นี่มาลอยกระทงด้วยกัน ผมก็นั่งรถทัวร์ไปเขาก็มารับผมดิบดีรับเสร็จเราก็ไป เอ่อเช็ค เช็คอินที่รีสอร์ท
อืม
เพื่อแต่รีสอร์ทอะ น่ากลัวพี่เนตร
อืมอืม
ไม่ไม่ไม่ใช่รีสอร์ทน่ากลัวนะทางเข้าไปอะมันเป็นทางแบบคูเมืองเก่าของกำแพงเพชรนะฮะ
อ่า
มันเป็นทางเลาะคูเมืองเก่าเข้าไปแล้วไป ไปถึงเราไปถึงประมาณ ก็สองทุ่มสองทุ่มสามทุ่มได้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับ
แล้วก็เลาะเข้าไปเลาะเข้าไปเสร็จก็ไปเปิดห้องเปิดแอร์ทิ้งไว้เปิดอะไรเปิดไฟทิ้งไว้จนได้กุญแจได้อะไรมา เขาก็บอกว่าให้ผมพาเขาออกไปกินข้าวผมก็ขับ เขาก็ขับรถพาผมแต่ผมเป็นคนผมเป็นคนขับเที่ยวเนี้ยเขาก็ซ้อนมาผมก็ขับรถพาเขาออกมา มาที่ เอ่อเป็นร้านอาหารเป็นร้านอาหารที่แบบมีดนตรีมีอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ก็นั่งกินก็นั่งกินกันจนถึงแต่ตอนนั้นน่ะ ผมไม่ได้ดื่มแล้วผมเลิกดื่มดื่มเหล้าได้พักแล้ว
อืม
ผมก็ไม่ดื่มแล้วผมก็ นั่งนั่งเป็นเพื่อนเขาเขาก็สั่งเบียร์มากิน
อืม
กินคนเดียวไปสามขวดมั้ง
อืม
เบียร์กินไปสามขวด แล้วก็ก็กินปกติแล้วก็เขาเราก็เข้าใจนะว่าเขา กินค่อนข้างจะดื่มเก่ง
ครับ
พอกินเบียร์สามขวดเสร็จผมก็ มันก็ได้ประมาณสักเที่ยงคืนแล้ว ก็กำลังเขากำลังได้ที่เขาบอกก็ถามว่าคุณง่วงยังบอกง่วงแล้วเข้าไปนอนเถอะ ก่อนมันก็จะมีร้านเอ่อ ร้านที่เป็นเหมือนร้านขายของชำตามข้างทางนะฮะที่เขาเขารู้ที่เนาะเขาก็ขับรถผ่านไปเขาไปซื้อเบียร์อีกสองขวด
อืม
แล้วก็ซื้อเหล้า ลีมาแบนหนึ่ง
โอ๊ย โอ้ทำไมซื้อเยอะจัง
เขาก็ไป
เออ ๆ
ผมก็ไม่รู้เขาเหมือนกันเขากินดุพี่เขากินดุมากไอ้เราไม่กินแล้วนะเขาก็ซื้อมาเสร็จ เราก็ขับรถไปถึงไปถึงไปถึงรีสอร์ทที่เราเปิดอ่ะ คราวนี้ระหว่างทางเรา เราขนหัวลุกเรารู้ตลอดทางเลยว่าและหน้าเราก็ชามาตลอดทางมันมีอะไรหรือเปล่าวะมันมีอะไรหรือเปล่าวะเราก็ไปคิดมันไม่น่าจะมีอะไรนะ ก็จนเข้าห้องเสร็จเขาก็ เตรียมจะอาบน้ำอาบท่ากันนุ่งกระโจมอกนุ่งอะไรเงี้ยใส่ผ้าขนหนูนุ่งกระโจมอกนุ่งอะไร ผมก็ ผมก็อ่านั่งรอเขา ที่มันตกใจคืออะไรพี่เนตรเบียร์ผมเอาไปแช่ในตู้เย็นให้แล้วสองขวด
อืม
เขายกสองรอบหมดฮะ
อืม
ตกใจเลยผมว่าเฮ้ย อะไรวะแล้วก็ยก ยกแบบเหมือนคนกินน้ำเหมือนเรากินน้ำคนละลิตรเลยพี่
ครับ
ยกครอบรอบแรกก็ คราวนี้มีเสียงแอม <coughs> เสียงอ้าวอะไรสงสัยจะ สงสัยจะเจ็บคอแล้วกินเยอะมั้งวันนี้เราก็คิดอย่างนั้นเนาะอากาศมันเย็นเนาะพฤศจิกาช่วงนั้นต่างจังหวัด
อา
มันก็เย็นเนาะลอยกระทงลอยอะไรอันนี้ผมลืมเล่าไปว่าลอยลอยลอยกระทงเสร็จแล้วตัดบทไป
ครับ
ก็จะมาถึงห้องจะมาถึงอะไรเงี้ย เขาก็ไอกระแอม <coughs> แต่เสียงกระแอมอ่ะ มันเป็นเสียงผู้ชาย
อืม
เราก็เอ๊ะ มัน หูแว่ววะ หูฝาดก็วะอะไรประมาณนี้ฮะ เพราะด้วยความที่เรา เราเจอเหตุการณ์พวกนี้บ่อย จนมันทำให้รู้สึกว่า คงไม่นะไม่น่าจะมีอะไรนะ คราวเนี้ย เขายกเขายกอีกครั้งหนึ่ง หมดขวดแต่คราวนี้แล้วเขาก็แอมไอ
อื ม
ไอ <coughs> มาเลยไอเป็นเสียงผู้ชายเลยแล้วก็ถามพูดพูดเป็นเสียงผู้ชาย กูอะ เจอกับมึงอีกแล้วนะ
อืม
ผมก็อะไรวะ มันเราก็หูแว่วหรือเปล่าวะไปข้างห้องเปิดเปิดโทรทัศน์หรือว่าเราเปิดเราก็ไม่ได้เปิดโทรทัศน์นี่หว่า
ครับ
กูอะเจอกับมึงแล้วนะ ตามกูมาตลอดเลยนะมึงเนี่ย ผมว่าชักไม่ดีแล้วมั้งผมบอกผมถามคุณคุณเป็นอะไร นั่งหันหลังนั่งหันหลังกับผมตรง หน้าเขาเข้าตู้กระจกเป็นโต๊ะเครื่องแป้งอะนะ
อืม
ผมก็นั่งติดกระเป๋าผมอยู่นั่งตรงนั่งตรงหัวนอนติดกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าที่ผมสัมภาระที่ผมเอาไปนะ
ครับ
ผมก็ตักนั่งติดตรงนั้นอยู่ <coughs> พอเสียงมาเท่านั้นแหละผมก็เริ่มรูดซิปกระเป๋าแล้ว ผมก็ถาม เขาก็ถาม เขาก็ถามอีก เขาก็พูดคำเดิม มึงเนี่ยจะตามกูไปถึงไหน ว่าอะไรวะ
อืม
และระหว่างที่ที่เขาพูดอ่ะมันมันมันฉุดมันฉุดคิดอยู่อยู่อยู่อย่างหนึ่งคือ ข้างหลังของคุณผู้หญิงคนเนี้ย มันเหมือนกับในในฝันผมเมื่อเห็นเมื่อก่อนที่จะเจอเขา
อืม
ประมาณสัก สองสามเดือนน่ะก่อนที่ผมจะเจอเขาอะ ข้างหลังเขาเลยแหละแต่ในภาพมันเป็นภาพซ้อนขึ้นมาคือเขาใส่ ผ้ารัดอกครับพี่เนตรเป็นเป็นเขียวสีเขียวขี้ม้าครับ
เออ
แล้วก็ใส่จูกระเบน เป็นสายแบบมันคล้ายๆแบบลายดอกหมากลายลายดอกลายดอกหมากลายโบราณอ่ะพี่
ครับ
แล้วก็ที่ข้อเท้าอ่ะที่ในในฝันที่ผมเห็นนะแล้วมันภาพมันซ้อนขึ้นมา เขาถูกพันธนาการด้วยโซ่
อื้อฮือ
ตรึงไว้กับตรึงไว้กับ เอ่อมันมีเสาหลักหลักไม้อันนึงอะฮะตรึงไว้
อืม
ผมก็เฮ้ย แล้วก็ใช่ป่าวะ ใช่นี่หว่าเรานึกกันเลยจะใช่คราวนี้เท่านั้นแหละ พอก็พูดพอก็พูด มึงตามกูมานานมึงตามกูมาตลอดเลยนะเจอกันอีกแล้วนะประมาณนี้ผมแล้วเขาก็ถามกูถามมึงรักมันไหม
อืม
ผมบอกคุณผมไม่เล่นเอาดีๆเอาดีๆเป็นอะไร กูถามมึงรักมันไหมตวาดผมนี้ ผมก็เอาแล้วกู
อืม
กูเอาไปแล้วกูเจออีกแล้วแล้วนึกในใจนะกูเจออีกแล้วไงวะเนี่ย ผมก็เลยบอกเห็นท่าไม่ดีแล้วบอก กูไม่รู้นะมึงเป็นใครมาจากไหน แต่วันเนี้ย มึงเป็นใคร เขาก็บอกว่า กูเนี่ย ขุนอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้ขุนอะไรชื่อชื่อพ่อพ่อบอกว่าโอ้โห
อืม
กูไม่รู้ผมก็พูดเป็นพูดเป็นภาษาภาษาพ่อขุนนะนะ
ครับ
กูก็ไม่รู้หรอกว่ามึงจะเป็นอะไรมายังไง แต่ณวันเนี้ยภพเนี้ย กูอ่ะปัจจุบัน มึงจะมียศมีศักดิ์มาจากไหนกูไม่รู้ ออกซะ ผมถามนี่ออกซะ
อา
ก็นั่งเขาเขายังนั่งแบบนั่งผมก็ ผมก็แบบผมเขายาวยาวยาวปะบ่านะพี่
อืม
ผมก็ ออกฟูๆเลยออกแบบ
อืม
ออกอยากโศกหน่อยครับคุมหน้ามา
อือๆ ๆ
เขานั่งก้มอยู่ก้มอยู่ก้มสักพักหนึ่ง โอ้โหพี่เนตร หัวใจไปตกอยู่กับตุ่มพี่หันหน้ามาหาผมเหมือนในหนังผีเลยพี่ตาตาดำไม่มีมีแต่ตาขาว
อื้อฮือ
หันมากูถามมึงรักมันไหม ผมก็บอกถ้ามึงไม่ออก กูจะ ทั้งที่มึงยังอยู่เนี่ยผมพูดอย่างนี้นะ
อืม
กูจะกระทำทั้งที่มึงยังอยู่เนี่ยมึงจะออกไม่ออก
เออ
กูไม่ออก ได้มึงไม่ออกใช่ไหมผมคือลืมเล่าไปนิดนึงผมเวลาไปต่างจังหวัดไปไหนมาไหนเนี่ยผมจะพกของไปจะมีตะกรุดมหาระงับดอกเจ็ดนิ้ว
อา
ของหลวงปู่เทียมกษัตริย์ที่ราชที่ผมพกติดตัวประจำเวลาไปต่างจังหวัดแล้วก็มีดหมอมีดหมอประมาณเล่มเล่มเล่มทั่วไปฮะเล่มประมาณ
อา
เขาเรียกมีดห้านิ้วฮะ
ครับ ๆ
ความยาวห้านิ้วถ้ารวมนั้นก็ประมาณเก้านิ้ว
อืม ๆ
ผมจะพกติดตัวไปตลอดมีดหลวงพ่อบุญมีของสมอครและมีดอันเนี้ยกับตะกรุดชุดเนี้ยคือผมใช้ ผ่านงานกับผมมาบ่อย
อืม ๆ
เราก็พกติดตัวมา ผมก็รูดซิปรูดซิปที่ผมบอกว่าผมรูดซิปไว้นั้นผมก็จับของอะไรก็ไว้ข้างหลังละ กูถามมึงจะออกไม่ออกผมถามอย่างนี้ช้ำอีกครั้งกูไม่ออก ได้มึงไม่ออกใช่ไหม กูกูจะกระทำทั้ง ทั้งที่มึงยังอยู่เนี่ยกูถามมึงจะออกไม่ออก พอหันหน้ามาหาผมเนี่ยตา ดำไม่มีมีตาขาวเนี่ย เขาลุกขึ้น ตบตบไอ้ตบโต๊ะเครื่องแป้งปั้งตบขึ้นปุ๊บลุกขึ้นได้พี่ก็ดึงผ้าออก เป็นร่อนจ้อนเลยนะพี่แล้วผมเตรียมวิ่งออกไปผมก้าวสองก้าวถึงล็อกคอวิ่งเข้าวิ่งเข้ามาในวิ่งเข้ามาในวิ่งเข้ามาเขาจะเปิดประตูถึงประตูแล้วผมก็โดดไปล็อกคอเข้ามาก่อนล็อกเสร็จผมก็ลาก
โอ๊ย
ดิ้นตุกตักตุกตักผมก็ถามกูถามมึงจะออกไม่ออก กูไม่ออกกูไม่ออกกูไม่ออกแล้วมันก็เล่าเรื่องนะมึงนี่ตามกูมาทุกชาติเลย คราวก่อนอีนี่มันก็เอามึงไปมึงก็เอามันไป ประมาณว่าผมเป็นชู้เขาเมื่อภพภูมิไหนแล้วก็ไม่รู้นะ
อืม
เขาเล่าให้ผมฟังอย่างเงี้ยเขาบอกมึงนี่นะ ตามจองล้างจองผลาญดูชาติผมเลยถามว่า มึงอะ ยังไม่ปล่อยวางอีกเหรอ
อืม
มึงถึงยังอยู่อย่างนี้ไง ผมถามมึงถึงยังอยู่อย่างนี้ไม่ไม่ไปผุดไม่ไปเกิดไงเดี๋ยวเจอกูผมว่าเดี๋ยวเจอกันผมว่าเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันคุยดีๆไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเจอกันผมก็ลากก็แบบเขาไม่มีแรงนะผมผมเพราะผมล็อกคอเขาเนาะเขาก็ไม่มีแรง
อืมๆ
เราก็ไม่ได้ล็อกแรงเลยก็ลากบอกมึงปล่อยกูมึงปล่อยกูบอกกูจะปล่อยทำไมล่ะ มึงแน่จริงมึงปล่อยกูดิบอกกูจะปล่อยทำไมมึงถามมึงจะปล่อยทำไม มึงแน่จริงก็หนีดิมึงถามถามมึงจริงมึงแน่จริงก็หนีไปดิมึงก็ไปสิกูจะไปได้ไงมึงสักซะเต็มตัวขนาดนี้
อื
ผมก็อ๋ออ๋อได้ได้ผมก็ลากมาจนถึงเตียง
ม
ผมก็เอาน้ำมา แล้วผมก็จับ น้ำมันมีน้ำเปล่าหัวนอนนะฮะ
ครับ
ผมก็จับน้ำเปล่าหัวผมก็ จับแล้วผมก็ ว่ามนต์ของผมอะไรของผมอะไรที่ผมพอเป็นบ้างนะ ว่าเสร็จผมก็กอกกอกเสร็จก็โอ้ ร้องพี่แล้วก็น็อกไป น็อกไปเลย
อ๋อ
ผมก็เลย ไม่นอนเลยทีเนี้ยนั่งเฝ้ายันเช้า นั่งเฝ้ามันข้าวก่อนแต่คราวนี้เขาแบบ เขาดิ้นทุรนทุรายพี่แล้วเขาแบบ เหมือนตัวเขาลอยจากพื้นอ่ะ เหมือนแบบแต่ไม่ได้แบบลอยสูงในในหนังผีอะไรขนาดนั้นพี่แบบเหมือนตัวเขาแบบ
เออๆๆ
เหมือนเขาหายใจแล้วแบบตัวเขา ตัวเขาแอ่นขึ้นมาพี่แล้วแบบ
ครับ
เราสงสารนะเราบอกมันเหมือนคนจะจมน้ำอ่ะ
อืม
หายแบบ <gasps> อย่างเงี้ยเหมือนแบบ เหมือนแบบอะไรของเขาวะเราก็ไม่เข้าใจแล้วพักก็มีเสียงสะอื้นแต่คราวนี้เสียงเขาแล้วล่ะ
อืม ครับ
ด้วยความที่เขาเมาไปแล้วเขาเมาไปแล้วจนจนเจ็ดแปดโมงเช้าอ่ะเขาก็ตื่นขึ้นมาผมก็นั่งเฝ้าเขาจนเช้าก็ไม่ปลุกเราก็ไม่ปลุกแล้วก็ห่มผ้านอนให้เขา เราก็นั่งเฝ้า เราก็นั่งเฝ้าจนเช้าดูว่ามันจะมีอะไรขึ้นมาอีก ระหว่างนั่งเฝ้าผมก็นั่ง ทบทวนแล้วมันภาพเป็นภาพเข้ามาในหัวว่า จุดนี้จุดนี้นะในเมืองในเมืองโบราณในในเมืองโบราณในกำแพงเพชรเนี่ยมันมีจุดตรงนี้เป็นจุดตรงนี้ตรงนี้นี่ผมบอกอืมมันเป็นมาอย่างนี้นี่เองเหรอวะเนี่ยเราก็นึกในใจเนาะ
อืม
รอจนเขาตื่นเขาก็ตื่นเขาก็บอก คุณเมื่อคืนเราเมามากไหม ผมบอกมาก มากจนไม่ใช่ตัวเอง
อืม
เขาก็ตกใจบอกคุณเจอเขาแล้วเหรอ
อุ๊ย
อืม
อุ๊ย
ใช่ผมเจอแล้ว เขาคือใครเหรอ คราวนี้เขาเล่าผมฟังยาวบอกว่าตอนก่อนเขามีเขามีแฟนเขามีแฟนเป็น เอ่อนาย ทหารเรืออะไรนี่แหละเลี้ยงเขาเลี้ยงเขาดิบดีฮะเลี้ยงเขาดิบดีแล้วก็แบบ
ครับ
เอ่อ เลี้ยงเขาเนี่ยแล้วเขาแต่แต่แฟนเขาได้เป็นคนค่อนข้างจะแบบ สวดมนต์ไหว้พระอะไรประมาณผมนี่แหละ
อืม
แล้วเขาก็อยู่กันมาพักหนึ่ง ไอ้นี่แหละมาให้เห็น มาทำกับพฤติกรรมอย่างเงี้ย
หมายถึงท่านขุนคนเนี้ย มา มาให้
ใช่ฮะใช่ฮะ
ทหารเรือคนนี้เห็น
ใช่ฮะ
เออ ๆ ๆ
แล้วเขาก็ติดต่อจนจนจนเขาจนทหารเรือเขาตาย
อุ๊ย
ตายด้วยตายด้วยตายไม่ใช่ไม่ได้ตายเพราะว่าเขาทำร้ายหรืออะไรนะพี่
เออ
ตายเพราะเขาอายุเขาเยอะกว่า เพราะตอนนั้นตอนนั้นเนี่ยเอ่อคุณผู้หญิงเนี่ยอายุไม่เท่าไหร่หรอกฮะแต่ทหารไอ้นายทหารเรือเขา
อือ ๆ
กำลังใกล้เกษียณแล้วอะฮะแล้วก็
อ๋อ
ตายด้วยด้วยอะไรก็ผ่านไปจน
ครับ
สมัยก่อนเมื่อมันก็น่าจะประมาณยี่สิบสามสิบปีที่แล้วเนาะไอ้ไอ้การฝากเงินในธนาคารก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เขาเล่าให้ผมฟังนะ
อืมอืม
เขาได้เงินมาจากแฟนเขาที่หรือการทำงานของเขาเนี่ย เขาก็จะส่งไปให้พ่อเก็บให้พ่อเก็บ
อืม
เก็บ เก็บไว้จนแบบเป็นเงินสดนะฮะ
ครับ
จะไปปลูกบ้าน พี่เชื่อไหมว่าเขาเล่าให้ผมฟังว่า เขาบอกคนเนี้ยเขาเล่นไม่เลิก
อืม
เอาเงินแม่พ่อพ่อเขาเนี่ยเอาเงินเนี่ย ใส่ กระเป๋าใส่อะไรไว้ในไว้ในไว้ในห้องพระ แล้ว ไฟไหม้ทั้งหลังเลยพี่
อ้าว
ไฟไหม้ทั้งหลังและระหว่างนั้นน่ะที่คนก็คนเขาจะวิ่งไปดับไฟจะวิ่งไปช่วยกันผมลืมเล่าให้พี่ที่แน่ไปประมาณนั้นไป เขาเห็นเป็น ผู้ชายโบราณ
อืม
ยืนอยู่ตรงหน้าต่าง
อืม
ยืนอยู่กลางกองไฟพี่ แต่อันนั้นผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะเขาเล่าให้ผมฟัง
ครับครับ
ประมาณนี้ฮะแล้วก็ก็พอเสร็จผมบอกว่าคุณนะคุณไปทำอย่างนี้นะไปถือศีลไปทุกวันพระเหล้ายาเหล้าเบียร์เหล้าเบียร์เลิกได้เลิกซะ
อืม
เหล้าเบียร์เลิกได้เลิกซะวันพระวันโกนอยากกินผมขอแค่นี้แล้วคุณไปทำซะเดี๋ยวมันจะมีอะไรคลี่คลายขึ้นแต่ถ้าเขาจะจองเวรจองกรรมอะไรว่ากันอีกที
อืม อืม
แล้วเนี่ยรีบอาบน้ำแต่งตัวพาผมเข้าเมืองเก่าหน่อย
อืม
ผมก็เขาบอกได้ได้ได้แต่เขาสั่นเขาแบบหน้าเขาซีดเลยเนาะเขาก็เขาก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จจนผมบอกว่าเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกินพาผมเข้าเมืองเก่าหน่อยก็พาผมวนรถอยู่ในเมืองเก่าอยู่เสียค่าเข้าไปคนละยี่สิบจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม อืม อืม
คนไทยอ่ะแล้วก็เราก็มันเป็นมันเป็นเขาเรียกอะไรเอ่อเจดีย์ช้างล้อมแต่มันไม่ใช่ตรงนั้นมันจะวนมาถึงจนจนมาถึงที่ที่หนึ่งมันเป็นเหมือนวิหารพระยืนเขาเรียกวิหารพระยืน
อา ครับ
ผมบอกตรงเนี้ยตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยน่าจะมีอะไรผมขอไปคุยกับเขาหน่อย
อืม
แล้ว
ร
พอจอดรถปุ๊บ
เรารู้ รู้สึกได้เองว่า
ครับ
เขาอยู่ตรงนี้แหละ
รู้สึกเฉยๆฮะว่าว่าเขาอยู่ตรงนี้แหละว่าว่าว่าเขาเคยตายเขาเคยคือคุณผู้หญิงเนี่ยเขาคงจะเคยตายอยู่ตรงเนี้ย
เออ ๆ ๆ อา ๆ ๆ
เราไม่รู้ว่ามันเป็นคุกหรือเป็นอะไรมาก่อนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เพราะว่ามันโอ้โหมันเราไม่เกิดสมัยนั้นเนาะพี่เราก็จำความไม่ได้หรอก
ครับ
พอเสร็จผมก็เดินเข้าไปกำลังจอดรถเสร็จลมลมแบบพัดมาปะทะผมเนี่ยวูบใหญ่วะพัดมาวูบหนึ่งว่าเอาแล้วกูมามามาเจอแหละผมก็เลยบอกรออยู่นี่ไม่ต้องไปไหนเขาบอกไม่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 เข้าไปไม่เข้าไปกลัว
อืม ๆ
แล้วจะทำยังไงบอกผมก็ถอดพระที่คอผมบอกใส่ไว้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเชื่อผมรอผมอยู่ที่รถเดี๋ยวผมมา
อืม
ผมก็ไปก็เดินเข้าไปเดินเข้าไปเสร็จก็ไปมันไปมันมันเหมือนไฟช็อตอะพี่พี่เนตรเหมือนไฟช็อตเลยแบบมันจี๊ดมันในหัวมันเหมือนเป็นภาพถ่ายรูปในที่มืดอะครับ
เออๆ ครับ
มันมันแวบขึ้นมาแล้วเราเห็นเป็นว่าภาพที่เราฝันว่าวันนั้นน่ะที่เป็นผู้หญิงคนเนี้ยถูกล่ามโซ่นอนเนี่ยถูกล่ามโซ่ไว้ตรงเนี้ย
อื
ที่เฉิดแฉกเนี่ยเขาเป็นเมียเป็นเมียของท่านขุนเนี่ยเป็นเมียใหญ่แล้วประมาณว่าเหมือนแบบท่านขุนเขาไปภาพมันเป็นช็อตเป็นฉากเลยนะไปทำสงครามหรือไปไปไปราชการต่างเมืองหรือเข้าเมืองอะไรนี่แหละพี่เข้าไปเมืองหลวงอะไรเงี้ยแล้วเขาผู้หญิงเนี่ยเขาไม่พอใจที่ผู้ชายสมัยก่อนเนาะพวกพวกเจ้าขุนบุญนายเขามีบ้านเล็กบ้านน้อยได้เยอะใช่ไหมล่ะ
ม อุ๊ย อา ๆ
เขาไม่พอใจเขาก็มีมีผู้ชายพวก
อ๋อ
ข้าในเรือนหรือจะเป็นอะไรก็ตามที่อาจจะเป็นผมคนอยู่ในนั้นคนหนึ่งก็ได้ แต่ภาพมันขึ้นมาว่ามันมีผมแต่ผมไม่เห็นชัด
อืม
ผมก็บอกว่าณวันเนี้ย ถ้าท่านยังยึดติด กับสิ่งเนี้ยท่านก็ไปเกิดไม่ได้
อืม
ท่านก็ยังวนเวียนวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารที่ท่านเป็นอยู่
อืม
ปล่อยเขาซะ แล้วที่ท่านบอกว่าท่านรักเขามากหรืออะไรก็ตามเนี่ย ท่านทำให้เขาเขาทำให้เขาชิป
อืม
ทั้งชีวิตเลยเหรอ
ครับ
คุณท่านทำให้เขาเขาทำให้เขาแย่ทั้งชีวิตเลยเหรอ ก็ไม่ตอบไม่อะไรนะแต่ภาพมันสื่อผมก็แผ่เมตตาอะไรให้เราก็คิดว่าเรื่องมันน่าจะจบไปแล้ว
อ้อ อืม
ก็เงียบมาได้ ก็มีอันก็แบบ จากกันโดยดีที่แบบ
ครับ
ตอนนั้นผมก็ไม่ได้ติดต่อแต่เขาก็ มันพยายามติดต่อมาเรื่อยหลังจากวันนั้นมา ปีกว่า ปีกว่าสองปี
อืม ๆ
เขาติดต่อมา
อืม
คราวนี้เล่นหนัก เกือบตายพี่
โอ๊ย
นั่งแฝงนั่งแฝงในบ้านนั่งอะไรเนี่ยผมบอกว่า ถ้าอย่างเงี้ย ไป หารูปหารูปบูชาพระเจ้าตากมาแล้วก็บูชาขอขอพรท่านพระองค์ท่านซะ
อืม
เพราะที่ผ่านมาผมไปไหนไปเหนือมาใต้ผมผมบูชาพระองค์ท่านผม
ครับ
ผมก็รอดมาทุกครั้งผมก็ไม่เคยมีก็หลับสบายหมดปกติอ่ะ
เออ
ถ้าไม่ได้เหตุสุดวิสัยอ่ะผมก็ เขาก็เขาก็ทำนะก็ก็ทำก็อะไรกลับกลายเป็นคน เลิกกินเหล้าวันพระวันโกนแต่ตอนเนี้ย หยุดกินแล้ว
เออ
แต่ชีวิตก็ยังรุ่นรุ่นดอนๆไม่ไม่ได้อยู่กับที่อ่ะพี่พอมีแฟนเห็นว่ามีแฟนส่งเสียให้ก็
ๆครับ
ก็ เขาเล่าให้ผมฟังว่าเขาเล่าเหมือนเราเป็นเหมือนกันเป็นเพื่อนกันแล้วว่าเขาบอกคุณเนี่ยมีผู้ชายรุ่นน้องคนหนึ่งมามา
อือๆ
มาชอบฉันเงี้ยแล้ว อ้าวคุณก็มีแฟนอยู่แล้วแล้วมันยังไม่ไม่หยุดไม่ไม่หยุดไม่ลาไม่ไม่เลิกไม่ลาสักทีเนาะ
อืม
เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเขาเล่าเหมือนคุณเลยว่า ผมน่ะมีความรู้สึกว่าผมเคยมาที่นี่ ผมเคยอยู่ที่นี่
อืม
เมื่อ เมื่ออดีต
อืม
บอกผมก็เลยบอกว่าอย่าไปยึดติดกับอดีตชาติหรืออะไรก็ตามไม่รู้เอาชาติปัจจุบันเนี่ยมีกินมีใช้มีทำเป็นอยู่ชีวิตให้มันดีแค่นั้นพอแล้ว และไอ้เรื่องที่มันเป็นอยู่ที่เราผิดเราก็ผิดของเรามันผิดอยู่แล้ว
ครับ
เลิกได้เลิกซะ
อืม
หลังจากนั้นชีวิตเขาก็ ก็ยังมีปะปายอยู่ยังมีปะปายไม่ไม่ได้เรื่องผู้ชายนะพี่หมายถึงไอ้ไอ้ผีท่านขุนเนี่ยก็ยังมีปะปายมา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 ไอ้นี่กับเขาบ่อยอยู่เหมือนกัน
อืมๆ ครับ เออ ๆ
เรื่องราวก็ประมาณนี้ครับพี่เนตร
อื้อฮือ เฮ้ย เรื่องนี้น่ากลัวนะ ดีมากเลยเรื่องเนี้ย แต่เสียงสิ เสียงรถเนี่ยเสียดายมากเลย โจ๊กก็ โจ๊กก็เล่าได้ดีเรื่องเนี้ย
อ๋อ
ในความรู้สึกผมนะ เพราะว่า
อืม
มันบ่งบอกถึงความเรียล ถึงความแบบ เฮ้ย อันนี้มัน มันเป็นเรื่องจริงอะ อา เรา ใน ในความรู้สึกเรานะว่าแบบเฮ้ย
อ่า ครับผม
เรื่องนั้นมันเกิดจริง ๆ นะ แล้ว แล้ว แล้วตัวเราเองอะก็อยู่ในเหตุการณ์ อะไรแบบเนี้ย ประมาณเนี้ย คือใน ในความรู้สึกว่า เฮ้ย ไอ้เรื่องภพชาติหรืออดีตชาติอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันนำพาให้เราไปตรง
เดี๋ยวผมไปหาที่เงียบๆก่อนนะพี่
ตรงเอ่อบริเวณนั้นเนาะ
ฮะตรงนี้มันมีรถสิบล้อเยอะ
แล้วก็ได้ไป
มันแล้วมันก็แล้วมันไปมันไปเหมือนเราไปเก็บไปเก็บรอยหลายๆอย่างอะพี่ไปเก็บพื้นที่ไปเก็บหลายๆอย่างผมมันมีมันมีเรื่องหนึ่งอะพี่พี่เนตรที่แบบที่ผมให้ให้คำตอบยังไม่ถูกคือ
เออ อ๋อ
ผมไปทุกที่อะผมจะไปเจอพระรูปของ สมเด็จพระเจ้าตากสินทุกที่เลยนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในป่าในเขาในอะไรผมจะไปเจอทุกที่เลยนะ
เออ
ผมก็งงตัวเองเหมือนกันว่ามันมันเราคงจะมีอะไรเกี่ยวพันกับพระองค์ท่าน
บุญสัมพันธ์กับท่านแหละอืมอืมอืม
บุญสัมพันธ์น่าจะประมาณนะฮะ
อืมเราก็นับถือท่านไง
โอ้นับถือมากฮะผมนับถือมาก
เราก็เออ ไปไหนท่านก็คุ้มครองแหละอืม
และทุกครั้งที่ ฮะที่ที่ที่ใช้ที่ขอบารมีท่านในการแบบ ในการ ขับไล่สิ่งไม่ดีพวกนี้ผมก็จะใช้จะจะใช้บทพระองค์ท่านนะ
เออ
ผมว่ามันเป็นบทที่ดีอ่ะสัพพศัตรูวินาศสันติผมว่าว่าเป็นมัน มันมันดีอะบทเนี้ยผมว่าเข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 า
เออเออเออ
เขาแต่งมาดีนะ
ครับ อืม
ก็ประมาณนี้ฮะ
อ้าวคุณโจ๊กโอ้โหวันนี้ขอบคุณมากๆที่นำมาเล่าสู่กันฟังเฮ้ยเรื่องเรื่องดีมากเลยอะกับสิ่งที่นี่แล้วก็น่ากลัวนะเรื่องเนี้ยแต่แหมเสียงรถมันดังไปนิดนึงอืมแค่นั้นเอง
มันมีเดี๋ยว ฮะ มันมีแล้วพี่พี่เนตรพี่เนตรออกอากาศทุกวันไหนฮะ
ทุกวันจันทร์กับอังคารฮะ
จันทร์อังคาร
เออ
มันมีเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เมื่อหกสิบปีที่แล้วผมเกริ่นๆได้ไหม
อ่าอ่าเกิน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 นะเกินเกินนะเดี๋ยวเดี๋ยวมีสายต่อไปเดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่อยมาเล่ากับกับผมได้เออเออ
ผมเพิ่งนึกออก ได้ได้ได้ ได้ได้ มันเป็นเอ่อเขาเป็นเขาชื่อน้าต้อย
เออ
เรื่องนี้เกิดกับผมเมื่อ เรื่องนี้ผมสัมผัสเองกับตัวเนี่ยประมาณเมื่อสัก สิบห้าปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้ว
เออเออ
ตอนที่เข้าวงการ เอ่อวงการสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
อ่าอ่า
เพิ่งเข้าเนี่ย ผมเจอกับตัวแต่ก่อนหน้านี้เคยได้ยินเรื่องนี้มานานแล้ว
อืม อืม
เป็นผีนะเขาเรียกเป็นเขาพี่เรียกผีน้าต้อยกินยาฆ่าตัวตายผิดหวังในความรัก
เฮ้ยทำไมคุ้นคุ้น ทำไมคุ้นคุ้น
อันนี้เรื่องนี้เกิด เกิดจากตระกูลผมเลยนะ
เหรอ
ครับ
ใครเคยเอาเรื่องนี้มาเล่าอีกไหม
ผมไม่แน่ใจผมเคยเล่าให้คนอื่นเขาฟังไปนะกินยาฆ่าตัวตายรักต่างรักต่างอำเภอ
เออไม่เป็นไร
แล้วก็ประประประมาณว่ามันมาว่าขอมามาเจอรุ่นผมเนี่ยมาขอที่อยู่
เออเออ
ประมาณนั้นมาขอเป็นวิญญาณเลยนะมาขอที่อยู่
เออ
บอกว่าเหมือนประมาณว่าแบบไม่มีที่หลบแดดหลบฝนเลยประมาณนี้ฮะ
เออเออเออ
แต่ก่อนหน้านั้นน่ะไปนั่งคือค้าให้น้าผมเห็นแล้วคนที่เล่าผมฟังคือยายผมน้าผมแม่ผมพี่สาวผม ที่อยู่ในเหตุการณ์
อื ม
และคนเหล่านี้คนเหล่านี้ เหลือแค่แม่ผมกับพี่สาวผมสองคนเท่านั้นนอกนั้นคนอื่นนั้นเสียชีวิตไปหมดแล้ว
อืม โอ้ย แม่มีพี่พี่ตุ๊กตาบอกคุณโจ๊กเล่าได้มันมาก
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
โอ้ยเสียดายเสียงรถมันดังไปนิดนึงแค่นั้นโอ้โหนอกนั้นเฮ้ยเรื่องนี้จริงๆนะผมถ้าถ้าเกิดว่าไปเอ่อรายการอื่นนะผมจะเอาเรื่องนี้ไปเล่า เรื่องนี้น่ากลัวเออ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 
อ๋อ มันมีอีกถ้าเป็นไรเดอร์ก็เจอบ่อยพี่ช่วงเป็นไรเดอร์เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยค่อยคุยวันหลังนะ
เออเดี๋ยวทยอยทยอยมา
ผมมีหลายเรื่องถ้าถ้า ถ้าอยากจะถ้าอยากจะฟังผมมีหลายเรื่องเรื่องที่ผมสมัยเดินสายก็มี
เออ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 ได้ได้คุณโจ๊กเอายังไงคืนนี้ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอให้
ได้ครับ ขอบ ครับขอบคุณมากครับพี่เนตร
ลูกค้าได้เยอะนะแล้วก็ขับรถ
ลูกค้าก็โอเค
ระมัดระวังนะ
แต่อย่า
ค่อยๆไป
<laughs> อย่าอย่าเจออะไรในวัดเท่านั้นเอง
<laughs> เอารีบออกจากตรงนั้นเออมันเป็นเขตวัด
ครับครับผมอยู่ตรงวัดบุญรอดฮะ
เออเออเออโอเคขอบคุณมากคุณโจ๊ก
โอเคครับผมครับครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับพี่เนตร
ครับครับสวัสดี ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ